Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันนะคะ กับคลิปเกี่ยวกับการออกเสียง วันนี้ที่จะมานำเสนอเนี่ย ก็คือตัวที่ลงท้ายด้วย O U G H นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำที่ลงท้ายด้วย สี่ ตัวเนี้ยสามารถออกเสียงได้หลากหลายมากนะคะ วันนี้จะมายกตัวอย่างให้ ห้าคำที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะคำแรกค่ะ อ่านว่า cough cough คำที่สองค่ะ tough tough คำที่สามค่ะ through through คำที่สี่ค่ะ though though และคำสุดท้ายนะคะคำที่ห้าอ่านว่า bough bough เห็นไหมคะ ไม่เหมือนกันเลย แต่ละคำเสียงไม่เหมือนกันเลยนะคะ โอเค ทุกคนไปฝึกดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย.